สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะพามาทัศนศึกษาพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ หรือว่าศูนย์วิจัยไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวนะครับ ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว หรือพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ เป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่ภูกุ้มข้าว ซึ่งเป็นเขาโดดสูงประมาณ 300 เมตรนะครับ ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พวกเราก็กำลังจะเดินเข้าไปซื้อตั๋วนะครับ สำหรับค่าเข้าชมนะครับ ผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก 20 บาทนะครับ แต่ถ้าใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาเข้าชมฟรีนะครับ หรือว่าแสดงบัตรนักศึกษาก็เข้าชมฟรีนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็เข้าชมฟรีนะครับ พิพิธภัณฑ์สิรินธรเป็นพิพิธภัณฑ์ทางธรรมชาติวิทยา ที่มีการจัดแสดงซากกระดูกไดโนเสาร์และความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในมุมมองต่างๆ ทั้งเชิงวิชาการ การอนุรักษ์ รวมไปถึงความสัมพันธ์ต่างๆ จนได้รับขนานนามว่าเป็นแหล่งไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดในภูมิภาคเอเชียนะครับ เราก็จะเดินเข้ามาโซนที่ 1 นะครับ โซนจักรวาลและโลกนะครับ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลก รวมทั้งไดโนเสาร์ได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้นานแล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เกิดจากอุกกาบาตชนโลกนะครับ ทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกได้สูญพันธุ์ไป และนักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาเรื่องราวการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ตั้งแต่การระเบิดครั้งใหญ่ของบิ๊กแบง นี่เป็นวิดีโอจำลองนะครับ ที่แสดงถึงว่าเปลือกโลกของพวกเราไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ภูกุ้มข้าวเป็นแหล่งไดโนเสาร์กินพืชที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยนะครับ โดยพบกระดูกไดโนเสาร์เกือบทั้งตัว กองรวมกันอยู่กับกระดูกไดโนเสาร์กินพืชอีกชนิดหนึ่ง กระดูกทั้งหมดอยู่ในชั้นหินที่วางตัวอยู่บนไหล่เขาของภูกุ้มข้าว ซึ่งมีรูปร่างคล้ายรองฟาง มีความสูงประมาณ 240 เมตร มีการขุดค้นซากไดโนเสาร์พบกระดูกมากกว่า 700 ชิ้น ในยุคหินยุคครีเทเชียตอนต้นอายุประมาณ 130 ปีก่อนนะครับ ส่วนโซนที่2นะครับ เมื่อสิ่งมีชีวิตปรากฏขึ้น จากดาวเคราะห์ร้อนจัดและปั่นป่วน อันเนื่องจากภูเขาไฟระเบิดและการพุ่งชนของอุกกาบาต โลกของเราก็ค่อยๆเย็นตัวลงนะครับ ทั้งบรรยากาศและน้ำช่วยนำทางไปสู่พัฒนาการของสารเคมีอันซับซ้อนนะครับ ความอิ่มตัวในน้ำภายในชั้นบรรยากาศกลายเป็นฝน โดยน้ำฝนจะชะล้างเอาแร่ธาตุต่างๆ มารวมกันเป็นซุปข้นทางเคมี เมื่อราว 3,400 ล้านปีก่อน ได้มีการเกิดฟ้าผ่าลงยังซุปข้น ซึ่งเรียกว่าชีวิต สิ่งมีชีวิตยุคแรกเริ่มมีรูปร่างง่ายๆ และมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ได้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมของโลก โดยการเติมออกซิเจนสู่มหาสมุทรและชั้นบรรยากาศ จนกลายเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตพวกสาหร่าย สีน้ำเงิน แกรมเขียว โดยพวกมันได้เปลี่ยนแปลงบรรยากาศของโลก จากที่เคยไม่มีออกซิเจนมาเป็นอุดมด้วยออกซิเจนคล้ายกับพืชในปัจจุบันครับ ส่วนโซนที่ 3 นะครับ มหายุคพาลาโอโซอิก เมื่อ 542 ล้านปีที่แล้ว สิ่งมีชีวิตบนโลกเกิดการขยายพันธุ์ครั้งใหญ่ จากพวกที่มีรูปแบบง่ายๆไม่กี่ประเภท วิวัฒนาการไปสู่สิ่งมีชีวิตหลากหลายรูปแบบ จากสัตว์ตัวอ่อนนุ่มไปสู่สัตว์ที่มีเปลือกแข็ง ปลาโบราณขนาดใหญ่ยาว 5 เมตร แหวกว่ายผ่านแนวปะการังมหึมาที่แผ่ไปทั้งท้องทะเลเขตร้อน สิ่งมีชีวิตบางประเภทพากันลุกคืบขึ้นบก เปลี่ยนแผ่นดินอันเวิ้งว้างว่างเปล่าให้กลายเป็นป่าทึบที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแมลง สัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนบก และสัตว์เลื้อยคลาน ก่อนที่มหันตภัยปริศนาจะกวาดล้างสรรพชีวิตบนโลกไปจนเกือบหมดสิ้น และต่อมาโซนที่ 4 มหายุคมีโซโซอิก หรือมหายุคแห่งสัตว์เลื้อยคลานและไดโนเสาร์ ในช่วงปลายมหายุคพาลีโอโซอิก แผ่นทวีปทั้งหมดได้เคลื่อนมารวมเป็นแผ่นเดียวกันเรียกว่าแพนเจีย ส่วนไดโนเสาร์ไทยนะครับ ในมหายุคมีโซโซอิก แผ่นดินที่ปัจจุบันเป็นประเทศไทยเป็นแหล่งอาศัยของไดโนเสาร์นานาชนิด นับตั้งแต่พวกกินเนื้อขนาดใหญ่ หรือพวกกินพืชคอยาว ซึ่งหนักกว่าช้างหลายตัวรวมกัน ไปจนถึงไดโนเสาร์ปากนกแก้วตัวจิ๋ว การศึกษาอย่างต่อเนื่องทำให้เราเข้าใจความเกี่ยวข้องระหว่างไดโนเสาร์กลุ่มต่างๆ ทั้งพวกสะโพกแบบนก และสะโพกแบบสัตว์เลื้อยคลาน และตระหนักว่าไดโนเสาร์ไทยมีคุณูปการต่อความเข้าใจเรื่องวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ในระดับโลกมากเพียงใด โซนที่ 5 นะครับ วิถีชีวิตของไดโนเสาร์ การค้นพบข้อมูลใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เราเข้าใจถึงเรื่องราวในมุมลึกของไดโนเสาร์ แล้วยังช่วยให้เข้าใจเรื่องการกินอาหาร การล่าเหยื่อ การป้องกันตัว และการเลี้ยงลูกอ่อน อีกทั้งยังช่วยให้เราเห็นภาพไดโนเสาร์ที่มีชีวิตชีวามากขึ้น และดื่มด่ำกับความมหัศจรรย์ของสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยิ่งใหญ่กลุ่มนี้ได้อย่างแท้จริงครับ ส่วนโซนที่ 6 นะครับ คืนชีวิตให้ไดโนเสาร์ สิ้นมหายุคมีโซโซอิกนะครับ การเกิดการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ครั้งใหญ่ในมหันตภัยปริศนาเมื่อ 65 ล้านปีที่แล้ว นักวิทยาศาสตร์ต่างพากันสันนิษฐานสาเหตุเอาไว้ได้หลายสาเหตุนะครับ เช่น อุกกาบาตพุ่งชนโลก ภูเขาไฟระเบิด และการคุกคามของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และสนามแม่เหล็กโลกเปลี่ยนทิศทาง แต่นักโบราณชีววิทยาซึ่งทำงานศึกษาอนุรักษ์ซากดึกดำบรรพ์อยู่ตามสถาบันต่างๆทั่วโลก รวมทั้งที่ภูกุ้มข้าวแห่งนี้ ได้ช่วยกันฟื้นชีวิตและสร้างความหมายให้แก่ซากดึกดำบรรพ์ เพื่อนำเราย้อนกลับไปสัมผัสกับยุคที่ไดโนเสาร์เป็นใหญ่ และต่อมาโซนสุดท้ายนะครับ เรื่องของมนุษย์ จากไพรแมทหรือสัตว์ในตระกูลลิงที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ ซึ่งถือว่าเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ ได้แยกตัวออกจากเผ่าพันธุ์ลิงใหญ่ เมื่อประมาณ 7-6 ล้านปีที่แล้วนะครับ และเริ่มวิวัฒนาการมาเป็นสัตว์ที่เดินสองขา และอาศัยบนพื้นดิน แต่มีความโดดเด่นของมนุษย์ที่พัฒนาการทางสมอง และภูมิปัญญาที่มีความฉลาดกว่าสัตว์ประเภทอื่นนะครับ และสุดท้ายต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ที่มอบหมายงานให้พวกเราได้ไปศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่ด้วยตนเอง และยังได้เก็บความรู้ใหม่ๆ และพวกเราหวังว่าเพื่อนๆก็จะได้ความรู้จากคลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ